ครับ EP นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าคนเรานั้นนะครับเกิดมาเป็นร่างทรงได้อย่างไรนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าร่างทรงนั้นเป็นมาอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ปู่อ๊าตเมืองลบก็จะอ้างอิงนะครับถึงตำราที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมาว่ามีเหตุผลกลไกใดๆนะครับทำไมถึงต้องมีร่างทรง ในเริ่มแรกเดิมทีนี้นะครับ มีองค์พระศิวะพระนารายณ์พระพรหมพระแม่อุมาลักษมีปราวตีทุรคาและการีนั้นกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นเทพครองศีลเพียง5ข้อเท่านั้น และแล้ววันหนึ่งนะครับ องค์พระศิวเทพเล็งเห็นจึงสร้างโลกที่3นี้เกิดขึ้นมา ก็มีเรามนุษย์มนานี้มาจุติจุดตังยังมณฑลสถานอย่างโลกใบนี้อย่างมากมาย และแล้วก็มีมนุษย์จำพวกหนึ่งที่ถือศีลสังวรครองศีล8ข้อ จึงรู้ว่ามีวิมานมาศอยู่บนรัตนมณเฑียรทอง จึงไปจุติบนวิมานมาศจึงได้เป็นพระของเทพเอ่ยพระนามว่าพระฤาษีวัดเมืองลบก็จะยกตัวอย่างนะครับเช่นพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีสมมิตรนะครับพระฤาษีตาไฟพระฤาษีกัสสปะพระฤาษีผู้มีฤทธิ์อันทรงฤทธาทั้ง108พยานในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับถือว่าเป็นยุคที่สูงที่สุดของฤาษีเพราะท่านครองศีลถึง8ข้อเรามหาเทพครองศีลเพียง5ข้อเท่านั้นและแล้วมาถึงวาระหนึ่งองค์สัมมาพุทธเจ้าของเราได้อุบัติเกิดขึ้นมายังโลกาแห่งโลกมนุษย์นี้ท่านครองศีลถึง227ข้อถือว่าเป็นศีลที่สูงที่สุดในกระบวนการศีลก่อนที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะปรินิพพานดับสูญนั้นท่านจะทิ้งคำสั่งสอนไว้ยังโลกาแห่งโลกมนุษย์นี้เพียง 2,500 ปีเท่านั้นเราทวยเทพพรหมทั้งหลายเล็งเห็นจึงกราบบังคมทูลให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นจงทิ้งคำสั่งสอนไว้ 5,000 ปีเถิดองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นจึงตรัสต่อไปว่าแล้วใครกันเล่าจะเป็นผู้ทนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาเราเทพพรหมจึงก้มกราบแล้วตรัสว่าเราเทพพรหมนั้นไซจะเป็นผู้ทนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นแล้วเวลาพระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์นั้นจึงต้องตั้งบทสักเคเพื่ออะไรเพื่ออัญเชิญเหล่าเทวดานั้นมารับรู้มาปกปักรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าเทพพรหมนั้นทำไมถึงต้องลงมายังโลกาแห่งโลกมนุษย์ บางคนถามปู่อ๊าตว่า เอ้าแล้วเรามามีเทพมีพรหมได้อย่างไร มนุษย์เราทุกคนก่อนที่จะอุบัติเกิดขึ้นมายังโลกาแห่งโลกมนุษย์นี้ จะต้องไปรับขันธ์ห้าจากองค์พระอมรินทร์อินทาธิราชเจ้า ให้เรามีอาการครบ 32 บางคนก็เกิดมาแล้วก็หลงลืม ว่าเราเป็นใครมาจากไหนอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตัวเรานั้นได้เคยมีสัญญาไว้ต่อเราทวยเทพนั้นๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีเทพรักษาหรือมีองค์รักษานั้นมิใช่ว่าจะต้องเป็นร่างทรงเสมอไป เขาเรียกว่าเทพรักษาหรือเทพคุ้มครองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านมาคุ้มครองรักษาตัวเราให้ธุรกิจหน้าที่การงานนั้นเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าเราทวยเทพพรหมทั้งหลายนั้นท่านเป็นกายละเอียด จึงต้องอาศัยร่างมนุษย์นะครับ ซึ่งเป็นกายหยาบ จึงต้องมาสนับสนุนช่วยเหลือมนุษย์ให้ทำธุรกิจหน้าที่การงานนั้นเจริญรุ่งเรือง เพื่อที่จะนำปัจจัยนั้นไปทนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนา อันนี้ก็คือเหตุและผลนะครับที่มีอ้างอิงไว้อยู่ในคัมภีร์นะครับวัดเมืองรบก็พยายามหยิบยกนะครับเอามาให้เราได้ศึกษาหรือเรียนรู้ เพื่อเราจะได้บูชาเทพแบบถูกต้องนะครับ สมมุติว่าเราสัมผัสนะครับสายพยานของพ่อปู่ฤาษีนารอดได้ หรือสัมผัสสายพยานของฤาษีพระองค์ไหนก็แล้วแต่ นั่นหมายความว่าเมื่ออดีตชาตินั้นเราได้เป็นมรกุลเศษเสี้ยวผงธุลีของเราทวยเทพองค์นั้นนะครับวัดเมืองรบพยายามที่จะชี้แนะบอกหนทางสว่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใน EP นี้เราก็จะมาพูดถึงร่างทรงองค์เทพเพื่อเราได้สดับรับฟัง จะได้รู้ว่าเทพพรหมนั้นเป็นใครมาจากไหนหน้าที่ของร่างทรงนั้น สมควรนะครับที่จะประพฤติตนอย่างไร ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ปู่อ๊าตเมืองรบไว้นะครับ EP หน้าเราจะมาเล่ากันถึงเรื่องนะครับตำนานของฤาษีนารอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฝากฝัง EP นี้ไว้กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ปู่อ๊าตเมืองรบนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอยุติคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ